สถานการณ์ในสนามมันกดดัน มันมีคู่สู้ มาบีบกูเริ่มจากการฝึกนี่แหละ แต่งบอลดีๆ หนูลองบิดไปทางนู้น ถ้าอยากจะยิงตรงนี้ หนูต้องขยับมาให้เร็วขึ้น มาตรงนี้ พยายามจะอยู่ ใช่ป่ะแต่ถ้าหนูไปอยู่ มันต้องดูคู่สู้เป็นหลักว่ามันตรงไหนใกล้กว่า ว่าถ้าตรงไหนใกล้กว่า ตัวนี้มันใกล้ถูกป่ะเนี่ยถ้านี้ตัวเนี้ยหนูตรงเนี้ย ถ้าหนูมาตรงเนี้ยเนี่ยช่องนี้ได้พอดีเลยแต่ถ้าไปนู้นหนูบิดไปทางนู้นจังหวะที่หนูบิดเนี่ยมันคือมันติดมา มันคือความเคยชินหนูไม่ได้ฝึกมา แต่หนูห่างหายจากมิดฟิลด์ไปนานเนี่ยพอมาเล่นตรงเนี้ยมันยาก มิดฟิลด์มันยากเพราะตัวคู่สู้มันลุมล้อมหนูหมดเลยถ้าหนูแตะบอลไม่ดีหนูไม่ได้ยิงหรอกเต็มที่ก็ครองบอลต่อแต่จังหวะที่หนูทำอ่ะมันคือการฝึกกิน เนี่ยอย่างโค้ชเนี่ยอัตโนมัติเลยเพราะโค้ชอยู่มิดฟิลด์มาตลอด ใช่ป่ะมันทำได้เองเลยจังหวะที่คู่สู้มาบีบก็แตะหนีอ่ะมาเนี่ยฮึบ เนี่ยปะเนี่ยอัตโนมัติเลยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเข้าหาเราจังหวะที่มันโถมเข้าหาเรา เราแตะบอล first touch มาจบเลยถูกป่ะหนีตัวนี้อัตโนมัติเลยแต่หนูตรงนู้น เหมือนกัน สองฝั่งเนี้ยเหมือนกัน จังหวะที่หนูแค่ อันเนี้ยหนูให้โค้ชมา ฮึบปะ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ยิงโอเค แล้วหนู first touch ดีแต่งบอลดีหนูเลือกมุมเลยว่ายิงมุมไหน ก็ ไม่ต้องตกใจ หนูหายไปนานถูกป่ะหนูไม่ได้ฝึกมากี่ปีแล้วล่ะแบบเนี้ย หนูไปเล่นแต่หลังมา2 ปีใช่ป่ะ ความยากของมันอ่ะ หนูต้องใช้การบิดตัว เพื่อไปเข้าเท้าซ้าย โอเคลองดู ปึ๊บ นี่ จังหวะวิ่งมา อย่าลืม อย่าลืมมอง ถ้าหนูไม่มอง หนูจะคิดล่วงหน้าไม่ได้ว่าให้ใคร หรือยิงยังไงแต่ถ้าหนูมองหนูเห็นหมดเลยพื้นที่ด้านหน้า ไม่ยิงก็ให้เพื่อนได้ใช่ไหมโอเคมา โอเคเยี่ยม เข้ากรอบโอเค จะยิงหลังเท้ากลางลูกเข้าไว้ อย่าใต้ลูกอย่าให้บอลมันเหิน ดีแล้วเมื่อกี้ดีแล้วมา มุมไหนโอโซนเมื่อกี้หนูเตะมุมไหน เตะเหลี่ยมไหน ใส่ก้อยขยับเข้ามา เห็นยัง ระหว่างหลังเท้ากับปั่น อันไหนเข้าง่ายกว่า โอเค เยี่ยม เนี่ย ระยะนี้แค่25 หลาเอง ถ้าไม่จะเป็น หลังเท้าไม่ต้อง ปั่นเลือกมุมอย่างเดียว หนูยิงไม่ได้ก็แตะไปดิสร้างจังหวะต่อถูกป่ะ7 ใบ มา เนี่ยระยะเนี้ยใกล้กว่าเมื่อกี้อีกหนูใช้หลังเท้าเห็นไหมเป็นแบบเนี้ย อ่ะ กลางเล่นกับ กลางขวา ไป